อืม เดี๋ยวชิมกันเด้อ
อืมชิมเถอะ
อืมได้เนาะมาเนาะ
อืม
อืมลองต่อเนาะ
นี่
อืม อ่ะ
อืมเดี๋ยวมาซุปพอ
เนี่ยสุด
<laughs> เออมาตัว
ดี
อืม
พอดี
สุดจริงๆ
มา ลงมาแต่ลงหน่อยซุปพอดีเลย
เออเออ
อืม
ไหนชิมจ้ะ
เออ
อืมหลายเนาะ
นี่แหละ
สดสด
ในหลายดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันพัก ใหญ่เลย
พอเกมไม่เอาชามมาใส่กันนะ
ตายแล้ว สวัสดีครับอยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้ก็มาหาดักหนูครับผมจะไปหาครับหาดักหนู นี่ก็มาหาดักกุ้งครับไม้อ่างครับให้แม่บ้านมาดักครับ นี่ครับไม้อ่างครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปหาดูบ่อนดักหนูก่อนครับเดี๋ยวให้แม่บ้านดัก ครับพี่น้อง ก็ผมก็เดินหาดูไม้ดักหนูไม่มีเลยครับ ก็เลยให้แต่แม่บ้านดักกุ้งครับ ก็ พันตาพันเดียมาตามหลังครับนี่
ครับสวัสดีครับ
มานี่แหละเพิ่งเลิกงานกันก็เลยมาครับ ไปดูรุ่นแต่ตอนเช้าครับผมได้ลงดักดอกคอยดูตอนได้ผลงานที่เดียวครับ ไปครับรอลุ้นกันตอนเช้า เช้าครับพี่น้อง มาหากู้ของดักกุ้งครับ ก็ที่นี่ปลามันก็เข้าเยอะครับ นี่ครับให้แม่บ้านแกะปลานิลออกไว้ครับผมจะเอาไปปล่อยซะครับ
อืม
เขาเนี่ยเพิ่งกู้มาแค่สองอันครับแม่
อืมมีแต่ลูกปลานิล
มีแต่ลูกปลานิลครับเขากุ้งเขาน้อยครับ จะเอาไปเลี้ยงครับ
หมดหรือยังอ่ะ
อืมคนเดียวครับ
อันนี้อันนี้มีแต่ปลาซิว
อืม ครับพี่น้อง ก็ยี่สิบกว่าอันนะครับ น่ะเขาเขาโมทุกอันเลยครับ ครับ นี่อันนี้เป็นปลาซิวครับปลาซิวเขาครับ อันนี้มีแต่ปลาซิว ปลาซิวล้วนเลยครับอันนี้ อันนี้ปลาซิวเองไม่ต้องแกะ โอ้อันนี้ก็มีปลานิลครับไม่ปลานิลเขาทุกอันจริงครับ อืม นี่ก็ปลาซิวเงี้ยครับ ปลาซิวดาปลานิลดา อืม ครับ
เจ็ดตัว สองอันเจ็ดตัว
อืม ครับเดี๋ยวให้แม่บ้านแกะครับแกะเอาลูกเอาลูกปลานิลครับ ก็ พวกพานตาพานเดียกูกลับเลยครับก็ได้คนละคนละไม่หลายครับได้คนละนิดละหน่อยครับ เพราะว่าอันนั้นเขาจะดักแบบ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนลมน่ะ เนาะ เป็นเป็นเหมือนลมนะครับเอามาดักครับ ก็เขาดักคนละหารสิบอันกันเลยครับก็กลับไปก่อนแล้ว ครับ พอผมใช้แนวกระป๋องครับมาดัก กระป๋องนี่มันเป็นงามันเลยมีปลามันเลยเข้าได้ครับ ก็นี่ครับ ปลามีกุ้งกุ้งปลาเข้าทุกอันครับ
ไม่เห็นมี ไม่เห็นมีกุ้งเหรอ
กุ้งหน่อยเนาะมีแต่ปลาซิวเนาะ
วันนี้มีแต่ปลาซิว
ปลาซิวเขา ดูครับผมก็ดักไว้เนี่ยครับ เต็มเลยครับนั่นนั่นแล้วดอทเลยครับนู้นไปสุด สุดหัวมุมนู่นครับนู่น <laughs> ครับ นี่ครับน้ำยุบยับยุบยับนี่แม่นเลยครับนี่มีแต่ปลานิลเขาแล้วครับ ครับ อืม นะครับโอ้มันขึ้นมาอยู่บนนี่เลยครับเอ้าออกไงได้อยู่นอกไง ครับ อืม ว่า น้อง อันนี้ปลาซิวครับปลาซิว ปลาซิวเขาครับ อืม อืมปลาซิวปลานิล นี่รอบนี้ไม่มีค่อยมีกุ้งครับ ปลาซิวเขาเยอะมากเลยครับ รอบนี้ นี่ยะ อืม กุ้งไม่เขาเฮ เขาหน่อยเนาะ
โดนหลุด มีไหม
มีตัวหนึ่งไงนี่แหละ
อันนี้นะ
อืมตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่แหละ ไปเดี๋ยวกูไปเรื่อยๆครับ นี่เขามาเออ เป็นสูตรนี้เลย
อืม ให้มาหา
เรื่องเขามาตัวปุ๊บทีวะ
ให้มาหาดักกุ้งไม่ได้ให้มาใส่
มาตะกูด
แต่ได้ได้ลูก
ได้แต่ปลานิล
ได้ได้ลูกปลานิล
แต่แต่ปลานิลหน่อยครับจะเอาไปเลี้ยงแล้ว ครับอืมดูว่า มีแต่ปลานิล น่าจะเข้ามาทุกอันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ดีนะครับได้ลูกปลาไปก็ได้จะได้เอาไปปล่อย
ในลูกป่าพันป่า
โอ้ยแต่ซื้อเขาก็
หลายบาท
หลายบาทเหมือนกันนะครับ นี่แหละเองหาเอาเองแบบนี้แหละครับ
หาจากธรรมชาติ
ชื่อ
ตัวน้อยๆก็ยังมีไว้นั่นน่ะ
นี่เด็กกำลังป่วยดีๆนี่
มีกุ้งก็ยังสะไว้นั่น
อืม คันคางคันคาง งานกุ้งก็มีอันนี้อันนี้กุ้งกับเขาอยู่ครับ
แต่ตรงนั้นปลาซิวเนาะ
อืมตรงนั้นเป็นปลาซิวถัดมาทางนี้ยังว่ามีกุ้งบึงเนาะ
โอ้ อะไรกระเด็นไป
เขียด
นี่นึกว่าแต่กุ้ง
เขียดนะน้อย ไม่ไปขึ้นครับเดี๋ยวจะได้ไปแกะ แกะเอากุ้งออก ถ้างั้นถ้าเอากุ้งเทใส่นี่กุ้งตายครับ
กุ้งมันต้องอยู่แห้งๆก่อน
กุ้งนี่ถ้าอยู่แบบนี้มันจะ มันอยากตายครับนี่ถ้าอยู่แบบนี้ ถ้าเอาที่ใส่เห็นไหม
น้ำไปแล้วก็ตายหมดนั่นแหละ
ตายหมดครับ
ไปเนาะ นี่เป็นสีฟ้าแล้วเดิบเลยเหรอเว้ย
นี่ก็มีนี่ครับนี่ เล็กๆเล็กๆนี่แม่นแท้
<laughs>
หลังตรงนี้ ได้ทีเดียวรวดเดียวจบ
เอาทำไมก็หลายตัวเนี่ย
มีสองตัว
ขาวกุ ขาวกุก็โฟม ขาวกุก็โฟม
อืม อีกสองตัวแกะครับก็ เราต้องการปลาปิ่นครับก็เลยต้อง เสียเวลาหน่อยนะครับ ชึบ
หลายตัว ได้ดักแดกดักแดก
อืม นี่มันเกียนเนาะ
อืม
ไปต่อ ไปครับต่อครับพี่น้องเดี๋ยวจะกูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พี่น้อง เห็นไหม เต็มเลยออกมาเป็นซิปอ่ะ กุ้งกับเขาครับ เฮ้ยเป็นดินเขายังขากันนี่
อืม ขวดมันใหญ่
นี่ วะ ที่ที่นาว่าดูดิเฮ้ยวะวะวะ วะ วะ
อืม
นี่ เอาหลายครับมันนี่ ตัดเดี๋ยวแกะทีครับ อืม เยอะแยะเลย
<laughs> เอามาแกะกระลมเลย
อืม มีแต่ป่า
ดูวิ่งเกี่ยว
โอ้ มันจะมีไอ้นั่นมี เก็บหลุดไป
เนี่ย
มันก็ไอ้มีสาตีนี่อยู่เนาะ
เมียนนา ยังเอาเทใส่อันนั้นแล้ว
ว่าเต็มเลย หนักเก็บนี่
เนื้อนั่นดิ
เต็มเลยดิอืมได้ยินไหม
เนื้อ เนื้อสองอัน เดี๋ยวอวดเขาก่อน นี่ <laughs>
เดี๋ยวไปเอาอีกสองอันนั่นก่อนเอ มุง
หมุงไข่อะไรตัว
ไอ้ไอ้ของรักกลุ่มด้วยก่อนนั่นแหละ ครับพี่น้องครับมาถึงบ้านแล้วครับ นี่ก็ นะครับกำลังจะเทกุ้งดูครับ
ห้าอันอยู่เลย
ห้าอันแล้วครับ นี่ก็ยังเหลืออีกหลายอันอยู่ครับ ก็จะเทดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้ก็มีหลายตัวอยู่ดีนี่โอ้หอย นี่หอยดา ว้า ปลากึ๋มก็มี น้อง ปลานิลพวกเอาปล่อยเมื่อไหร่ครับ ปลานิลเอาไปปล่อยหมดแล้ว
ซิวตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้วปลาซิว นี่ครับ พี่น้อง มีแต่กุ้งครับเนี่ยนี่ สะสะ กุ้งฝอยครับกุ้งฝอย
ปล่อยจริงเห
อืม
ตัวใหญ่หายหมดแล้ว
เก็บ มัดไปคืน มัดไม่พร้อมเลยครับไว้ไว้ใส่รอบนาก่อนที่ได้ไม่ต้อง ไอ้นั่นเลยครับ ไม่ต้องแกะไม่ต้องใส่ใส่ยาวเลย ว่านี่ไม่ค่อยเขาเดี๋ยวสงสัยปลานิลเขาหลายเลยนะ โอ้มีหลายตัวเหมือนกันนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ ก็ไปหาบอลดักหนูพี่น้องก็ไม่มีครับ กูเลยไม่ได้ดักครับ นี่ได้ดักหนูตองเขาไปลำป่าได้สามตัวนี่หน่อยครับ ก็เลยไม่ได้ดักหนูก็เลยดักตะกุ้งนะครับ หาบอลไม่ได้เลย
เทเลย อืมของหนามันรออย่างนี้
โอ้นี่ดิเขาโอ้หอยดา อืมมีตัวใหญ่ดาเวนนี่
อืม อะไรกระเด็นมาซะอย่างแรง
อัน อันที่ว่าเป็นมุงเป็นหลุมนะครับไม่ค่อยคือดอก ขีตะไคร่มันโก้ครับเขียวอึ๊บ
กุ้งก็เลยไม่เข้านะ
อืมไม่รู้มันก็เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าไปดักบอลไหนที่ลุงๆอ่ะดีครับถ้าไปดักบอลแบบนี้ไม่ค่อยดี ไข่มันเกาะ นี่ครับพี่น้อง ผลงานตุ่มกระป๋อง รู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้มากกว่าทุกรอบแล้วครับนี่ ปลานิลก็ได้เยอะครับ ปลาซิวก็ได้เยอะครับวันนี้
ปลาซิว ปลาซิวก็ได้
<laughs> ปลาซิวก็ได้เยอะเหมือนครับ
จะไปออม โอ้ไปอุ๊บไม่ออม
กุ้งก็ได้เยอะปลานิลก็ได้เยอะครับก็ ผลงานตุ่มกระป๋องครับ เด็ดเด็ด โอ้ยยังไม่ได้ล้างพักเลย
อืม
ครับ เต้นครับลองเต้นชิมสักนิด เดี๋ยวล้างก่อนล้างพักนี่ก่อน ยกแป๊บ
รอแป๊บ นี่เต้นใหญ่เลยระยึกระยืนเลยนะว่า
สุดๆเลยพี่น้อง สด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 อาหารผักใส่ก่อน
อันนี้สดๆนี่อันนี้ว้าว
อืม สดสดจาก บ่อ
หนูเนี่ย
หนูทองขาวได้หนูทองขาวมา
ดักเลย
ดักก็บ่อนไปดักกุ้งอยู่นี่
หาหาบ่อนดักหนูไม่มี
อืม
ตัวใหญ่เนาะ กีตาร์มันไปทำงานไหม
ไปแล้ว
ฮะ
มันไปหาตะเกียง
มันไปอยู่กับตะเกียงเหรอวะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็มามันบอก
เดี๋ยวพี่น้องนี
แล้วก็ว่าจะไปอะไรขึ้นอ้อย
่ สด
เที่ยงโอ้เที่ยง
แท้ๆ
อืม
ว่าเดี๋ยวไอ้มีดาได้มีเท่หน่อยเนาะ
อืม
อืม
ตัวผู้
อืม
ตัวแม่
สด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  พอนี่ ชึบเนื้อครับพี่น้อง
แล้วก็แบบกีตาร์ไปหลับกลับบ้านวันนี้ไม่ไหว
อืม
อืม
ขาดอะไรวะใส่อะไรยังวะครบยังวะนี่วะ
มะ มะนาว
มะนาวใส่แล้ว
ชิมบ่าเหอจะได้ดูว่าขาดอะไร อืม
แบบ ปรุงครบยังอะเนาะ
ก็นั่นเดียว
ยวนราย
อืม อืมเดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
อืมชิมเถอะ
อืมได้เนาะมาเนาะ
อืม
อืมลองต่อเนาะ
เนี่ย
อืม อ่ะ
อืม
เนี่ยสด
เดี๋ยวมาซุปพอดี
<laughs> ให้เออมาตัวพอดี
อืม สดจริงๆ
มา เมื่อมาแต่ลงหน่อยซุปพอดีเลย
เออเออ
อืม
ไหนชิมจ้ะ
เออ
อืมหลายเนาะ
นี่แหละ
สดสด
ได้หลายดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีพัก ง่ายเลย
พอเกมไม่เอาชามมาใส่กันนะ
ต้องถ่ายแล้ว
อืมลองชิมก่อนกระดูกข้าวปลากันเลย
นิดเดียว อืม
กูชิว
แต่ซิวก็ได้หลาย
ชื่อหลาย
อืม
อย่างซิวได้ทั้งกุ้งยังวะ
จิ้ม อืมเอาเอา
เอาเถอะพี่กอไปเอาชามมา
เนี่ย
อืม
เออ
มันจะดูดไหมล่ะ
จักแล้ว ก็กินคานี่ เอากินโลดไม่ถือ
กินแบบลูกทุ่ง
อืม อืม อืม
เป็นนั่นดิ
ครับ
โลดไอยืดตะเกียง
เนี่ยมาเลย ใครวะ
อืม อืมอืม
อืม
คือ หวานเจี๊ยบ
กินไม่เป็นก็เขา
พี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากติดตามป้อมคนบ้านดาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ